เมื่อคราวเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครปฐมในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยความเป็นอยู่ของราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนดังกล่าว จึงเสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานยาและผ้าห่มแก่ราษฎร บริเวณแยกนครชัยศรี วัดพระประถมเจดีย์ และที่อำเภอสามพราน แล้วยังได้ประทับเรือยนต์พระที่นั่งอัยราพตไปตามลำน้ำนครชัยศรี คลองดำเนินสะดวก จนถึงประตูน้ำบางยาง เพื่อพระราชทานสิ่งของช่วยเหลือแก่ราษฎรที่เดือดร้อน